หนุ่มสาวน้อย เปิดเอาอะไรมาฝาก เอา คอนเสิร์ตเอา อะไรมาฝากอีก ดูที่หนูคอนเสิร์ต
อุ้ยปิ้ม
โอ้
ช่วยพี่หน่อย
ย ไม่ต้อง ครบแล้วคอนเสิร์ตเอามาให้ทุกอย่างเอาคอนเสิร์ตนั่นเก่งที่สุด คอนเสิร์ตจบเป็นด้วย นี่เอาไปเลยหนุ่มสาวน้อย เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปต้อง ให้
ขอบคุณค่ะ มีน้ำใจจังเลย
เอาไปเลย
ปิ้มเล่นนะเนี่ย
เอาไปเลย เอาไปเลย